ตรงไหนกันบ้าง ข้อสุดท้ายติดเหรอครับ มาดูข้อ16ก่อนละกันนะมาดูแนวคิดนะครับ คืออย่างนี้ เธอมองอันเนี้ยเหมือนเกรดนะ ถ้าเธอได้เกรด1กับเกรด2นะ เธอได้วิชาที่เธอได้เกรด2เนี่ย2หน่วยกิต วิชาที่เธอได้เกรด1เนี่ย3หน่วยกิตเธอได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ครับเรียนแค่2วิชา คิดได้เลยพอเป็นเกรดตัวเองแต่พอเป็นสารละลายคิดไม่ได้มันก็มาจาก2คูณ2บวกด้วย1คูณ3แล้วก็หารด้วย2บวก3ถูกไหมมันก็ได้ 1.4 ถูกไหมครับ มีอีกวิธีหนึ่งให้มองก็คือ2มันใกล้ใครครับใครเยอะ2ต่อ3 1มันเยอะกว่าค่าเฉลี่ยต้องใกล้1ในอัตราส่วน2ต่อ3นั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่า lever arm เดี๋ยวพี่สอนอีกทีใกล้ละเอียดละเอียดแล้วกันนะเอาแค่นี้ไปก่อน ยังไม่พอนะบางคนไปตอบเลยเขาบอกเอามาเติมน้ำจนมีปริมาตรเป็น4เท่าคือเจือจางไป4เท่าก็เอา4มาหารข้างล่างใช่ไหมครับก็ได้ 0.35 ก็มันเติมน้ำจนเป็น4เท่าถูกไหมครับ นะ พอได้นะครับเดี๋ยวข้อ17ต้องแก้ตัวนะมาดูข้อ18ครับ เราก็ตีตารางเป็นตัวถูกตัวทำแล้วก็ สารละลาย มีเป็น แบ่งเป็นตอนแรกตอนหลัง ใช้ว่าก่อนดีกว่าเนาะ ทำยังไงครับเขาบอกตอนแรกเข้มข้น 2% 200 ลูกบาศก์เซนเธอก็ใส่มา200 ลูกบาศก์เซนเข้มข้น 2% กี่กรัมครับกี่กรัม4กรัม แล้วตอนหลังอ่ะ ตอนหลังเหลือ 1.8 ระเหยไปเหลือ150ลูกบาศก์เซน ถ้า 1.8% ของ150เป็น 2.7 กรัมถูกไหมนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาตอนแรก กับตอนหลัง ความหนาแน่นยังไม่ได้ใช้ครับความหนาแน่นใช้ทำอะไรบอกพี่ได้ไหม ความหนาแน่นใช้เพื่อมาเปลี่ยนลูกบาศก์เซนเป็นอะไรครับ เป็นกรัมเปลี่ยนได้เท่าไหร่ 90.98 ตรงนี้ก็ได้เท่ากับ196กรัมถูกไหม ทันพี่ไหม แล้วไอ้150ตรงนี้เจอ1ความหนาแน่น 0.99 เข้าไปก็กลายเป็น 148.5 กรัมใช่ไหมครับคิดทันไหม ตรงนี้ใช้ D เท่ากับ M ส่วน V ธรรมดา ง่ายไหมตรงนี้ พอเธอรู้กรัมตัวถูกกรัมสารละลายเธอก็จับลบกันได้กรัมตัวทำอันนี้จะกลายเป็น192กรัมของน้ำอันนี้จับลบกันได้100เท่าไหร่ครับ145.8กรัมของน้ำถูกไหม ใช่ไหมครับ เนาะแล้วโจทย์ถามอะไรครับ น้ำระเหยไปเท่าไหร่คือสิ่งที่ระเหยไปในสารละลายแอมโมเนียเนี่ย มันมีทั้งน้ำทั้งแอมโมเนีย แอมโมเนียก็ระเหยน้ำก็ระเหยแต่เขาถามเฉพาะน้ำที่ระเหยไปเธอก็ต้องเอาน้ำตอนแรกลบด้วยน้ำตอนหลัง ก็มันจะได้จุด2อ่ะ เพราะว่า <laughs> วันนี้มันไม่มีจุดนะลบได้จุด2เนี่ยคิดแค่น้ำอย่างเดียวเราก็มาลบกัน ยากไหมอย่างนี้ ยากตรงไหนคิดสองฝั่งนี้คิดเหมือนกันเลยเห็นปะ
เริ่มไม่เป็น
ก๊อปปี้ฝั่ง นี่ไงเริ่มด้วยถูกทำสารละลาย ตอนแรกตอนหลังแล้วก็ เอามาใส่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  แค่นั้นเองครับไม่ยากเลย การที่เราจะเริ่มเป็นต้องหัดเริ่มบ่อยๆ นะรอพี่ช่วยไม่ได้นะครับมาดูข้อ20ครับ นี่ข้อนี้เขาบอกว่า มีโซเดียมไอออนอยู่ 57.5 กรัมโซเดียมหนักเท่าไหร่ครับ โซเดียมหนัก23ก็เอา23มาหารครับปุ๊บได้กี่โมลครับ 2.5 โมลของใคร ของโซเดียมไอออนนะอย่าไปเป็นของตัวอื่นนะครับ เสร็จแล้วเติมโซเดียมซัลเฟตลงไป 28.4 โซเดียมซัลเฟตหนักเท่าไหร่ครับ46บวก96 142เอามาหารปุ๊บได้กี่โมลครับอันนี้ 0.2 โมลของใครครับ ของโซเดียมซัลเฟตเธอสังเกตนะสองอันนี้ไม่เหมือนกันนะ อันหนึ่งโซเดียมไอออนอีกอันหนึ่งโซเดียมซัลเฟต แต่ถ้าเราจะเอาสองอย่างนี้มารวมกันได้เราต้องทำให้มันเหมือนกันคือ เปลี่ยนตัวนี้เป็นอะไรครับเปลี่ยนต่อ ให้มันเป็นโมโซเดียมได้ไหม โซเดียมมันห้อยอะไรอยู่ครับ ห้อย2อยู่งั้นมันแตกตัว2ครั้งงั้นตรงนี้ต้องกลายเป็นกี่โมลโซเดียม 0.4 เขาบอกว่าเอาอันนี้มาแล้วก็มาเติมลงไปใช่ไหมครับแต่ว่าโซเดียมถูกรวมมาแล้วเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็น 2.9 ของโม โซเดียมถูกไหม รวมกันแล้ว 2.9 โมลโซเดียมในสารละลายแล้วเติมน้ำมาอีกจนสารละลายเป็น 2.5 ลิตร ฮะ เอ๊ะเขาไม่ได้ถามตัวนี้นี่หว่า เขาถามของโซเดียมซัลเฟตเอาใหม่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  เอาใหม่ ลบใหม่ตรงนี้ไม่เอาเดี๋ยวสับสน จริงๆมันก็ไปต่อได้แหละแต่ไม่เอา เพื่อไม่ให้สับสน เราเปลี่ยนอันนี้เป็นโมของโซเดียมซัลเฟตดีกว่า เห็นว่าตรงนี้โซเดียมมันห้อย2ใช่ไหมครับงั้น 2.5 ต้องเหลือ 1.25 ถูกไหมครับ เพราะว่ามันห้อย2ตรงโซเดียม แล้วเธอก็จับรวมกันตรงนี้นี่อย่างนี้ เปลี่ยนอย่างนี้ดีกว่าเป็น 1.45 จริงๆอย่างเมื่อกี้ได้ 2.9 เราก็หาร2ถูกไหมมันก็เหมือนกันแหละใช้วิธีนี้ก่อน 1.45 หาร 2.5 โมลของโซเดียมซัลเฟตตัวนี้ จะได้เท่ากับ 0.58 โมลพอดีและโมลาร์พอดีครับเมื่อกี้ป้าถามว่าโมลาร์คืออะไรโมลาร์คือโมลต่อลิตรครับ นะความหมายตัวย่อมันเขียนตัว M ใหญ่ตัวเดียวก็แทนเลย 0.58 นะครับ อ่ะทีนี้อีก3ข้อแก้ตัวมันจะคล้ายๆกับข้อที่พี่เฉลยไปข้อ17 19 21แก้ตัวครับแก้ตัว อีก5นาที